สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีครับผม
อ้าว
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงนะผมผมปิดแอร์หรือเปล่า
เฮ้ยเกี่ยวกับแอร์ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย Wi-Fi กระตุกเพราะแอร์
ไม่ไม่ไม่โทรศัพท์ผมร้อนผมใช้ Samsung Hero อยู่มันก็เลยแบบมันมันสัญญาณไม่ค่อยดีมันร้อนอ่ะ
สุด
สวัสดีครับผมจาสิงห์ชัยครับไทดอลมิวสิคตอนนี้เราอยู่ในรายการ ถามเพื่อ Season สองครับผม
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองสิบชุด สองหนึ่งสองสามหนึ่ง
ให้ผมเล่นอะไรครับเนี่ย
แม่กำปองพ่อกำอะไร
พ่อกำ กะปิ
แต่ตอนเนี้ยจาบอกผมกำหมัดแล้ว
เกือบแล้วเมื่อกี้กำแล้ว กำไว้ไม่อยู่แล้วเมื่อกี้ถามไม่ถามเพื่อแค่นี้ถามเพื่อถามทำไม
เออ ถ้าจะออกจากบ้านสิ่งไหนที่ขาดไม่ได้เลย
เป็นเท้ากับรองเท้าเพราะว่าถ้าไม่มีเท้าผมว่าเราจะเดินไม่ได้เลยถูกต้อง
แล้วปกติเราถอดเท้ากันได้ด้วยเหรอ
ทำไมจะถอดไม่ได้พี่กระสือยังถอดหัวได้เลย
อ่ะอย่างนั้นโชว์โชว์ถอดเท้า แทมแทแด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 มแทแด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 ม
เอาได้เลยเหรอเนี่ยถอดมางี้เลยเหรอ
ถอดเท้า
เฮ้ยจะติดเหลืองหรือเปล่าครับ
ได้ได้ ไม่ติดหรอกแต่เมื่อกี้ติดดำมากเลยเท้าดำมาก อ่ะศิลปินที่ชอบสามคนค่ะ
คนคนแรกที่ผมชอบเลยพี่แช่มแช่มรำคนที่สองคือ
ร้องเพลงพี่แช่มโชว์เอาท่อนแรปเออ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำอ่าซาวแท็กไม่ต้องครับเพราะว่ามันไม่ตรงกันครับน้องนะครับขอร้องมันไม่ตรงกันนะครับมันผิดคีย์
เอ้ย อ๋อ
โอ้
beatbox ไง beatbox
บีบล็อกไม่ต้องน้องเพราะว่ามันไม่ตรงคนที่สองที่ผมชอบพี่กุ้งสุธิราชครับขอเป็นพระเอก
อ่ะ พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ สามคนที่สาม
ลืมคนที่สามนี่คนนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมคิดว่าเป็นคนเขาที่หน้าตาไม่ดีนิสัยก็ไม่ดี
จาสิงห์ชัยใช่ปะ
โอ้ยคนนั้นเขานิสัยดีพี่
อ๋อโอเคโอเค
คนนี้ผมรู้จักอย่าพูดแบบนี้นะถ้าเขาได้ยินเขาตีนะ
อ๋อ
คนนี้ผมรู้สึกว่าผมผมเจอเขามาแต่เด็กนี่รู้สึกว่าชอบไหมก็ชอบนะเขาเป็นไอดอลผมนะ
อืม
ไอดอลของความความสำเร็จนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาเขาไปเตะบอลเขาเลี้ยงเยอะเขาไม่ค่อยส่งให้เพื่อน
ค่ะ อืม
พอเขาทำเสียแล้วเขาก็ไม่เขาจะจะมาด่าพวกผม
พี่เริ่มไม่อยากรู้แล้ว
ผมก็ไม่อยากจะบอกนะว่าคนนี้เป็นไผ่พงศธรนะฮะ
อ๋อไผ่พงศธร
ผมไม่ได้บอกนะผมไม่ได้พูดนะพี่พูดนะเมื่อกี้นะ
เออ เพลงพี่ไผ่สักหนึ่ง
ผมชอบเพลงนี้ครับคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เฮ้ย
ประมาณนี้ครับนี่ผมไม่ชอบเขานะผมร้องเพลงเขาไม่ได้นะผมบอกก่อนคลิปนี้พี่อย่าให้นะผมดูคลิปนี้นะครับผมไม่งั้นผมจะซวย
ด้วย เดี๋ยวเราต้องส่งคลิปนี้ไปให้พี่ไผ่พงศธรให้ศิลปินที่คุณเอ่ยถึงทุกคน
อย่า พี่ครับ อ่าพี่ครับ ผมตายแน่เลยครับ ขอร้องอย่าส่งมาเลยนะครับ
นิยามผู้ชายชื่อจาสิงห์ชัย
สกปรกโสโครกแล้วซกมกไม่เอา
แค่สกปรกกับโสโครกเนี่ยมันหนักกว่าซกมกอีกนะ
เอาเป็น ก็หนักแล้วนะ ผมเป็นคนดี
สิทา
อืม อืม
สิทาพี่ไปอ่านชื่อเพลงที่หน้าปกอ่ะพี่อ่านผิดเป็นสีเก่า <laughs> พี่
อะไรนะ เสียอะไรนะ
สีเก่า
จบจากโรงเรียนไหนมา ผมถามพี่หน่อย ตัวหนังสือก็ออกจะใหญ่ ฮะ
ขอโทษ
คุณได้เกรดอะไรภาษาไทย
แล้วก็
ฮัลโหล สิถ่าคือคำว่าจะรอ เหมือนพี่จะไปเข้าห้องน้ำ เออ ไปโลด ผมกับสิถ่าประมาณนี้ อ่ะ
แล้วเพลงนี้รออะไรเอ่ย
เพลงนี้คือรอคนที่ใช่ครับ เพราะคนที่ใช่มันไม่ต้องพยายาม พี่เข้าใจไหม
เฮ้ย เศร้า วันแล้วดูหน้ามัน โอเคมาร้องเพลงสิถากันค่ะท่อนขายท่อนอะไรก็ได้
อ้ายก็ยังสิท่า ทุกเช้าแลงสิฮักเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงแม้เจ้ามีคนใหม่อ้ายก็ยังสิท่าแบบนี้อยู่เรื่อยไป สิท่าเจ้าจนเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจกลับมาฮักอ้ายอ้ายก็ยังสิรอรอรออยู่แบบนี้เพราะฮักเจ้าหลายคนดีกี่ปีบ่เปลี่ยนผันอ้ายก็ยังคิดฮอดคิดฮอดเจ้าทุกคืนวันรอมื้อกลับมาหากันเด้อ คนดี อ่า
ขอถามคำถามหนึ่งดิระหว่างจากับคนแต่งเพลงเนี้ยใครหล่อกว่ากัน
ประมาณนี้ครับ พี่ถามแบบนี้ได้ พี่ไม่ให้เกียรติหน้าตาผมเลยเหรอ มาริโอก็มาริโอ
เราก็เป็นมาริโอได้เราหมงเห็ด
ใช่ มาริโออะไร เกมมาริโอปะ
ใช่ใช่
โอ้โห บ่งบอกเลยเนี่ยว่าป้าแก่แล้ว นี่ป้าเกิดทันรุ่นนี้ป้าแก่แล้วนะเนี่ยฮะ เอาดีๆนะพี่ผมขอโทษ
ไม่ต้องฝากผลงงผลงานก็ไม่ต้องฝากไม่ต้องบอกใครทั้งนั้นว่าดูเพลงได้ที่ไหนปิดคลิปมันแค่นี้แหละ
พี่ครับ ผมยกขันหมากมาไปได้ไหมครับ ผมขอโทษครับ
เขาเขาไม่ใช่ยกขันหมากเขาเรียกว่าเลย
ขอโทษทีครับ พูดผิดครับ
ขันห้า
อ่า ยกขันห้าครับผม เพิ่งตื่นครับ สมองสมองยังไม่ทันครับตอนนี้
จะมาขอกูแต่งงานแล้ว
<laughs> ยกขันหมากเหรอ
ก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับผมนะครับ เพลงสิถ่านะครับ เพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับผม ช่อง YouTube ไทดอลมิวสิค จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ นะครับ ฝากจา สิงห์ชัย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าผมวันนี้ผมพูดกวนตีนหรือว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง ผมไม่ขอโทษครับ นี่คือตัวตนของผม